สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้มาหาพ่อโตเด้อครับเด้อ ครับ ครับ พ่อโตผู้เพิ่นภูมิดีครับ ภูมิเจ้าที่เพิ่นดีเนาะครับเนาะ ครับ ก็ได้มาเอานำเพิ่นเรื่อยๆ อยู่ครับ ครับ เพิ่นก็ถืกมา เพิ่นก็ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหมดแล้วครับ เฮือนเพิ่นก็หลังบักงามครับ ครับ มีแต่เงินถืกเลขเด้อครับเด้อ ครับ ถืกเพิ่นก็บ่ถืกเทื่อละหลายครับ ถืกเพื่อพอได้ใช้ได้สอยเนาะครับเนาะ ครับ ก็ถืกทุกงวดเพิ่นว่าครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ เป็นเลขภูมิเจ้าที่ครับ บวกความนั่นเพิ่นแน่ครับ ความฝันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ครับ บัดนี้ก็สิได้เข้าไปขอตัวเลขนำเพิ่นเด้อครับเด้อ บัดนี้เพิ่นนั่งซิดเบ็ดอยู่พุ้นครับ นะครับเนาะ ครับ งามๆ โอ้ ร่มรื่นหลาย ไก่เพิ่นก็หลายครับ เพิ่นมักเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะ ไก่ก็มีตัวโตงาม โอ้ ไก่หลายแต่พ่อโต หวัดดีพ่อโต หวัดดี หวัดดีครับ เป็นจังได๋เนาะ ซิดเบ็ด 78 ตัวเนาะ งวดนี้ โอ้ งาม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  โอ้ ตื่นคักแท้ละเฮ้ย ไก่งามตัวนี้ งามงามงามมันหลาย โอ้ คือจังบรรยากาศแท้เนาะ ฟังเพลงแบบซิดปลาพร้อม โอ้ย มักจังซี่ล่ะพ่อโต บรรยากาศ ได้ไปล่ะ ปลาหยัง ปลา โอ้ ปลาขาวตัวนี้ โอ้ ปลาขาวอีไทยตัวนี้ โอ้ ปลาขาวสวย ก้อยเด้เนาะ หลายบ่อยู่ในนี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ พ่อโต เพิ่นหมานเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ได้บ่ค่ะ งวดที่แล้วมันคือ
โอ้ย มัน เขาบ่ขายให้มัน
เด้
เขาบ่ขายติ
เอาเลย กำลังสิซิดเบ็ด เอาหยังเฮ็ดเหียนี่
หัวอาหารปลานิล
บ่
โอ้ย พุ่นละติ ภูมิ เพิ่นอยู่นำท่งนำท่าล่ะครับ
4 เมตร ปาด เฮ็ดคักตัวนี้ ลงบ่ได้เลยนี่เนาะ มันเลิกหลาย ให้เขาเจ้าจกดินถมที่แม่นบ่
เออ ถม
เขาเจ้าจกดินถมที่
กินแล้ว นั่นน่ะ โอ้ เกือบได้ ประมาณ งวดว่าหั่นกับสุยเนาะ เขาบ่ขายให้
ใกล้มือเขาบ่ขาย
โอ้ แต่ว่าเลขมาอยู่บ่
แต่ว่าเลขว่ามันออก 89 เนาะ
89
แต่ว่าเลขตัวนี้กันเด้ล่ะ
มันกันนั่นล่ะ
เออ ได้ยินปู่อั่น ปู่ขุนปู่เดชอยู่วัดว่ากัน เขาบ่ขาย
เขาบ่ขาย
เลขตัวนี้เขาบ่ขาย
มันมามื้อสุดท้ายผู้เฒ่ามาซั่นนี่ โอ้ ตายบัดนี้มัน
ได้ปานใดก็บ่ขายให้ ก็เลยบ่ได้
บ่ได้
สิดีตัวละเนาะ หมานอยู่
โอ้
หมานหน้าเจ้าของไหม หมานหน้าเจ้าของ คือมันคนหลายวะเนี่ย
ใหญ่โพด
เออ
คำหน่อยๆ มันได้ เขาได้ติดเบ็ดเลย ขาบมามันถืกปากมันหลดพุ่นบ่อนอยู่
งาม
เมื่อวานคิดปลานิลเป็นตัว 2 กิโลพุ่นนี่
ติ
อยู่ไส อยู่นี่บ่
อยู่นี่แหละ
ตัวละโลพุ่นติ
เออ
เรียกเอาก็ได้ติพ่อโต
มันหามันกินนั่นแหละ
โอ้
พ่อโตโยนไปไกลๆ จักหน่อยทุกคน
มันสั่นพอเชือก
เออ
สั่น
สั่น
เดี๋ยวปลานี่ไป
อ๋อ ลาบ เชือกมันสั่นมันบ่
โอ้ ปลานี่ติ
สิ
ปลาขาว
เอาปลาไปลาบก็น่าได้ปลาหยังแล้ว
ปลาขาวอีไทย
ปลาขาวไทย เอาปลาขาวหน้า ปลาขาวทงว่านี่ตัวนี้
เออ
เอาปลาขาวนี่ได้เลี้ยงบ่พ่อโต
เอาจับอยู่ เขาเอาไป เขาไปตึกสะดุ้งเอามาปล่อย
เตี้ยโอ้
อ๋อ
งามดีแล้วเนาะ แม่นๆ
คือบ่เอาปลาขาวอีไทยซุมหางแดงๆ นั่นไหม มือบ่มี
ปลาอันนี้งามกว่านี่
ซุม บ่ ซุมนี้มันนานแพร่ไหม ซุมนั้นแพร่เร็ว
ซุมนี้มันแซ่บเด้อ ซุมนี้หายาก ปลาขาวอันนี้ ปลาขาวหน้านี่ งวดนี่มีไปให้นี่พ่อโต
ที่มาซุ่นๆ ไปหน่อยอยู่
เตี้ย
เออ มาซุ่นๆ ติ
เริ่มมาซุ่นแล้ว บ่ทันได้ชัดเจนคักเนาะ เดี๋ยวจ่อมื้อชัดเจนจังใดกะ
ก็มื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้วแหม
เตี้ย
14 แล้วจักสิจ่อยามใดแล้ว มื้ออื่นก็ซั่นแม่นเฮาก็สรุปแล้วเนาะ
15 เนาะ
เออ พ่อโตว่ามาโลดตัวใดแน่บัดนี้
มั่นใจมันสิมาตัวใดบัด ซ่อมๆ เบิ่งเดี๋ยวนี้
แต่คิดว่า
เออ
มันสิมาของมันนั่น 75 76 นี่ล่ะ
75 76 เขาสิขายให้มันเป็นเลข พ.ศ. แหม
ยังว่านี่แหละ
เออ มันเป็นเลข พ.ศ.
มันจะมาจังซี่อีกกัน
เอาแล้วพ่อโตน่ะ
เอ้ย ลุ้นไปนำกันเอา
ดึงดึงดึง
75 76 ติ 75 76
มันสิมา มันสิขาย เขาสิขายเฮาบ่
สิมาเจ็ดเนาะ
พ่อโตได้ซื้อไปนี่ ลอตเตอรี่ พวกลอตเตอรี่พวกหยัง
ลอตเตอรี่ก็บ่มี
ลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว เพราะว่ามันเป็นเลข พ.ศ. แหม
แม่น ท่านได้หาซื้ออยู่เนาะ เสียดาย
แต่ว่ามันอยากต้องๆ ก็อยากคิดมาคักๆ กันนี่ ได้ยินข่าวเขาเจ้าก็ว่าเลขของพ่อโตเด้ เลข 14 นี่แหม
จักมันสิมาตัวใดแล้ว แต่พ่อโตมาต้อง 75 76 พุ่นพ่อโตมันบอดตามๆ มาช่อง
บ่มาไกลเลย
มา 75 76 ติ
กลับมาเมื่อคืนนี่มันสิมาหลอนบ่
ติ
เออ
มา
เมื่อคืน
ที่จะมาเข้าหลักเดียวกันอยู่ดิ
โอ้
แม่นบ่
มันมา 705 มันมาในสามกลุ่มนี่ มันมาดิ
มีเจ็ด บ่ มีศูนย์ มีห้า
เออ
มีเจ็ด
สามตัวนี่ล่ะติ
เออ
มันสิจับคู่กันบ่เท่านั้น
มันสิจับคู่กันบ่
เออ
นี่
แต่ว่าเจ็ดกับห้า
มันก็มา
เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ห้าติพ่อโต
705 นี่
705 เออ คืออยู่ตัวนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้
คันตัวนี้เขาสิบ่กันเฮาดอก
เออ
คันเฮาเฮ็ดหกประตูก็สิกันเฮาอยู่ดิ
แม่นบ่
75 นี่
เออ 75 ติ
ตัว 75 เนี่ยสิ
เออ
75 76 มันสิซื้อตามขึ้นไปแม่นบ่
เออ แม่นอยู่
แม่นว่าแต่ว่าซื้อตัวเดียวอะ
แม่นอยู่ พ่อโตอันมัน มันซั่นเขาบ่กัน เฮาก็เบี่ยงๆ ออกไปจักหน่อย จาก 6 7 ตัว
75 กับ 76 ก็ตัวเดียวกัน
มันก็ตัวเดียวกัน
เออ
76
มันตัวเดียวกันนี่
เออ
เอาเฮ็ดหกประตูมันมาตัวเดียว
เออ เอาหกประตู เอาตัวเดียวเนาะ ซ้ำปลานี่ได้สามแล้ว
ได้เนาะ
<laughs> ปลาก็ได้สามแล้ว
เอากินเอาไปตะได้
เออ เป็นตาได้อีหลีนี่ เป็นตามันอยู่
ดึงถ้วยว่าซั่น
เออ แล้วงาม
เมื่อคืนนี่ก็ตีประตูมาต้อง
คิดว่าสิเรียน
705 เฮาก็จับไปโลดสามตัว
ฮะ
เนาะ
เป็นเลขสาม
จับ 57 ใส่กัน เขากัน เจ้ามือกัน
นั่นน่ะ
เฮาก็เอา 70
75 76
75 76
จับสองตัว
ครับ บัดนี้ก็ 70 50
เออ 70 50 ไว้อยู่นี่ล่ะ
นี่ละ
โอ้
แยกออกจาก 75 76 ไว้
คันเขาขายให้เฮา 75 76 เขาสิขายบ่ แต่เก่ามันก็สิมาจังซี่ที่เขาก็มาขายให้อีกอยู่นี่
เออ พอสิได้แน่เนาะ พ่อโตเนาะ ก็มันก็มา
จังว่ามื้ออื่นสิไปหาเหรียญมื้ออื่น
เออ มื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อวันที่ 15
โอ้ ได้แล้วบัดนี้ได้แล้ว
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย เออ
ได้แล้ว
เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่ม
ได้ก็ดีตัวเนาะ ตกเบ็ดได้เนาะ ตกเบ็ดได้ มันดีอยู่เด้ล่ะ
เมื่อวานมีแต่บักใหญ่ๆ ดึงก็บ่ขึ้น
เออ
พอได้ลุ้นอยู่นะ พอได้ลุ้นมันกินปลากินถ้อยอยู่
เออ
เดี๋ยวลองเบิ่ง
อันนี้มาลุ้นตกเบ็ดนำกัน ตกปลานำกัน
เออ
ลุ้นเลขไว้พร้อม ลุ้นปลาไว้พร้อม
ได้เลขพร้อม พ่อโตให้เลขพร้อมเนาะ
ลุ้นปลานำบัดนี้
705 นี่จักร้อยคูณร้อยนี่มันสิ
แม่นอยู่ดอก พ่อโตคืออยู่
705
นำอยู่เด้ 705 นี่
05 05 เออ แม่นอยู่เนาะ
โอ้ ได้แล้ว
เออ ได้แล้ว เออ ดีแล้ว เออ
ให้เขาไปฝากลาบ
ได้น้อยได้หลายก็ได้หมดนั่น เห็นว่าไปฝากต่อนี่
แต่ว่าก็แซ่บอยู่ดอกตัวน้อยๆ นี่แซ่บ
ฝากลาบแซ่บเลยนี่ เดี๋ยวมันไปตกอยู่หน้าเฮาเนาะ
เออ
สิลองเบิ่ง
เอาสิลองเบิ่งแล้ว เออ
ซื้อเบ็ดไป เอาหัวอาหารใส่อีหยังเนี่ยพ่อโต
เอาตำ ก็ใส่น้ำ ตำเนี่ย ตำใส่ครกให้มันเหนียวๆ นะ
อ่ะ มีแต่หัวอาหารอย่างเดียวอันบ่ เออ เอาหยังผสมมันจั่งสิเหนียวบัดนี้
บ่แล้วมันก็ เฮาก็จะใส่น้ำหลาย
เฮ็ด
เฮาตำให้มันละเอียดแล้วมันก็สิเหนียวเอง
มันสิเหนียวเอง
นั่นล่ะ ภูมิปัญญาเนาะ ภูมิปัญญาบ้านเฮาหาตกใส่ แต่สมัยตะกี้เนี่ยไปหาไข่มดแดงเนาะ
ไม่เอาปลานิลใหญ่สักตัว
เอากันนะ
เอาไป พ่อโตเอา
เลิกกันนะพ่อโต
เออ
ผุ่นบ่อนบำๆ อยู่
เอามาเด้อพ่อตู้ใหญ่ เอามาจักตัวนะ
เออ
เอามาโซ่
พ่อตู้ติ
เอามาโซ่ เอามาโซ่ พ่อใหญ่เอามาโซ่บาด
เออ เอา
ตัวใหญ่ๆ เด้อ โซ่ขึ้นมา รางวัลก็เดี๋ยวตัวใหญ่ๆ นี่ละ หวยสามตัวแตกโลด
ก็เป็นงวดแรกนี่เนาะ งวดแรกของปีนี้มันเถาะ
เออ งวดแรกของปีนี้
งวดแรกของปีนี้
เออ งวดแรกปีนี้ล่ะ
มันหมานเนาะ พ่อโตเนาะ
แตกสามตัวพุ่นละบาดนี้
แตกสามตัว
คือสิว่ากันดอกสามตัวเนี่ย เออ มันจะได้ได้วะ
โอ้ มันดึงยาวพุ่นเนาะ เออ หมานเด้อครับเด้อ นี่เห็นบ่นี่ ครับ ก็ธรรมดาละ บางคนก็สิว่า แม่นแล้วตกในสาเจ้าของ <laughs> ก็บางคนสิว่า
เอาก็ตกในสาละเนาะ ตกสาผู้อื่นเขาเจ้าก็บ่ให้ตกแล้วเว้ย ปลาก็
ส่ำนี่ละ เออ
ปลาก็เลี้ยงไว้แต่ตกเอาเนี่ยละ
มื้ออื่นเราสิไปเลาะมันมาแต่ว่านนี่
หารถ
มันสิเป็นงวดปีใหม่ของเฮานี่
เป็นงวดปีใหม่เนาะ
บัก 705
705
ว่าจะซื้อ 57 67 ไปซั่น
เออ
ว่าซั่น
เออ
50 70 ไปซั่นตัว
วนอยู่รอนี่แหละเนาะ
หกประตู
ไปมันก็ละลายกันนะตา ลงไปเอาตัวใหญ่ๆ กันนะบาดนี้
แต่ก็
มันก็ตกปลาพี่ดิ มันก็ตกเบ็ดพี่ดิบาดนี้
เออ
นั่งลุ้นอยู่นี่
ปีบ่ออกบ่ ปีนี้ กล้วย โอ้ มันเป็นบางปีเนาะ
ไม่ได้เห็น
อ๋อ
บรรยากาศ
มาขอตัวดี
บรรยากาศอยู่
นี่พ่อโต
05 ของพ่อโต
เออ เลขงามๆ ของพ่อโตบ่เคยพลาดเนาะ ได้มาเรื่อยๆ อยู่ครับ ไปกันพ่อโตบัดนี้ ครับ ตัวเลขก็ได้ยินได้ฟังนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวทางช่องเสียงยาพาเลาะก็สิได้ลงตัวเลขให้เบิ่งแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ลาเพิ่นแล้วครับ ครับ สำหรับพ่อโตเนาะครับเนาะ ผู้ภูมิดีครับ สำหรับเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ล่ะครับ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ ครับ ครับ ทางช่องเสียงยาก็บ่มีหยัง ก็เอาเลขตัวดีๆ ล่ะครับ ของพ่อโตเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่เคยพลาดจักเทื่อครับ เพิ่นซื้อเลขมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่พุ้นล่ะครับ ครับ ตัวเลขของเพิ่นงามๆ เนาะครับเนาะ เอามาต้อนมาฝากครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ สุผู้สุคนครับ โชคๆ หมานๆ ครับ ครับ ร่ำๆ รวยๆ ครับ สำหรับปีใหม่เนาะครับเนาะ มาขอตัวเลขนำพ่อโตครับ ครับ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ